พร้อมยังคะทุกคนที่จะไปดูห้องเนนะคะจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเนเนี่ยก็คือเป็นคนสกปรกพอสมควรเลยแหละนานๆทีจะบอกว่าเก็บห้องนะคะก็คือแบบว่าเออวันนี้ก็คือมีเรื่องมีชัยก็เลยว่าจะมาโชว์ห้องนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวที่แรกกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ของน้องเนสตี้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็คือเนสอยู่ในสภาพแบบว่าปลาในตลาดสดก็ต้องยอมแพ้นะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะหน้าสดมากสดแบบสดไม่ไหวแล้วนะคะ น้ำก็ยังไม่อาบนะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยนะทุกคน ก็คือวันนี้นะคะเนสนะคะจะมาเปิดห้องค่ะ บอกเลยนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยจะตั้งใจทำมากนะคะ แต่ขั้นตอนแรกในวันนี้นะคะ เราต้องไปอาบน้ำล้างหน้าก่อนนะคะ แล้วก็มาแต่งหน้ากันไปค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มกันตั้งแต่ที่อาบน้ำกันเลยค่ะ แต่ทุกคนตอนนี้เนยก็อยู่ในห้องน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเนยจะบอกว่าเวลาเนยเป็นสิวแบบสิวอารมณ์สิวฮอร์โมนหรือแบบว่านอนดึกแล้วแต่งหน้าบ่อยอะไรเงี้ยเนยก็จะหยิบตัวนี้มาใช้นะทุกคนตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Purely Acne Cleanser นะคะเวลาแบบสิวบุกอะไรเงี้ยก็จะหยิบมาใช้เลยนะคะเนยใช้ได้มาสองขวดแล้วนะคะ ทุกคนก็คือหยิบมาใช้บ่อยแบบบ่อยเวอร์ไม่ไหวเวอร์เวอร์อะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะ จะมาหยิบใช้กันเลยนะคะนี่เดี๋ยวเนยจะให้ดูเนื้อของเขาก่อนเพราะเนื้อเขาจะเป็นยังไงใช่ไหมนี่นะคะ เราบีบออกมาเนื้อเขาจะเป็นแบบ texture ใสๆแบบนี้ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมว่ามันจะเป็น texture ใสๆแบบนี้ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่มันจะเป็นแบบนี้คือแบบ texture เขาจะเป็นเนื้อใสๆนะคะบีบออกมาแค่เป็นแบบหนึ่งหยดแบบเหรียญสิบอะทุกคนพูดง่ายๆนะคะนี่แล้วก็เราก็นวดไปเลยนะคะนวดวนๆหกสิบวินาทีนะคะนวดนวดล้างหน้าล้างหน้าไปนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะเนตล้างหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นไหมว่าหน้าเนตไม่เอียดเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมนะคะมาจากวิตามิน บี ห้า ด้วยนะคะแล้วก็เจลล้างหน้าตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมนะคะที่ช่วยลดสิวได้ดีมากนะคะเป็นนวัตกรรมนะคะแอคนาไซลิก เอ บี ก็คือตัวนี้เขามีสารสกัดนะคะมาจากธรรมชาติแปดชนิดนะคะที่ทำให้รู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยมันน้อยลงนะคะหัวสิวหลุดไหมแบบหลุดออกมาเป็นเม็ดเลยอ่ะแม่เข้าใจไหมโอ้ก็คือเนตชอบมากเพราะว่าตัวนี้ว่าเวลาล้างหน้าไปหัวสิวก็คือหลุดเลยแล้วก็สามารถแบบลดปังๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ใครที่อยากอยากได้นะคะอยากได้ตามนี้อะไรเงี้ยแม่ตัว
Purely Acne Cleanser
ตัวนี้นะคะหาซื้อได้ที่วัสันนะคะบูธ EVEANDBOY แล้วก็โกเม่ค่ะไปหาซื้อกันเลยจ้ะแม่เดี๋ยวไปแต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวไปไปไหนอะไปไปไหนก็ได้จ้ะไปเลยจ้า ตอนนี้นะคะเนสซี่นะคะก็ได้อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือดูสิอ้อหนักมากเขาเลย น่ารักค่ะนี้นี่ใหญ่บ้าเอ้ยนะคะ ตัวต่อไปนะคะนี่จะมาใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะนี่ตัวนี้เลยเห็นไหมคะเป็นตัว Snail White Glow Potion เอ เอช เอ บี เอช เอ Liquid Exfoliant นะคะคือตัวนี้เป็นน้ำตบผลัดเซลล์ผิวนะทุกคนคือเนี่ยจะใช้แบบหลังล้างหน้าเสร็จนะคะก็คือสามารถใช้ตัว Snail White Glow Potion ตัวใหม่ของทางแบรนด์ Snail White นั่นเองนะจ๊ะแม่จ๋าคือตัวนี้มันดียังไงมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่แบบตายแล้วออกไปนะคะก็คือออกไปเลยนะจะช่วยเรื่องปัญหารูขุมขนตันนะคะก็คือแบบเราสามารถก็สามารถแบบว่าตบๆได้เลยเอาแบบว่าหยดใส่มือแล้วก็ตบๆได้เลยนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือจะหยดบนสำลีก็ได้นะคะแล้วก็ทาทั่วหน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะตอนนี้เนี่ยจะใช้แบบลงมือแล้วก็ตบๆเอานะคะแบบนี้เลยนะคะคือหน้าเราจะดูใบขึ้นเยอะจริงๆนะคะแล้วคุณผิวเราจะแบบว่าฉ่ำโกมากแม่ดูดิแม่มันเลิศมากนะคะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมนะคะของ เอ เอช เอ บี เอช เอ นะคะที่ช่วยกำจัดสิ่งสกปรกได้หมดสิ่งสกปรกว่าซาสิ่งสกปรกได้หมดจดเลยนะคะเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะนุ่มเด้งอย่างนี้เลยนะคะบอกเลยว่าเลิศมากนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะยังกักเก็บน้ำให้ผิวเราด้วยนะคะแบบผิวเด้งผิวฉ่ำนะคะอ้อลืมบอกนะคะว่าใครที่อยากซื้อตัว Snail White ตัวใหม่ตัวนี้นะคะสามารถหาซื้อได้เลยนะคะที่Watsons Lazada Shopee ได้เลยนะจ๊ะแม่ราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะมาในขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะจ๊ะเป็นไปตัวต่อไปเลยกันเลยตัวก่อนที่เนทจะแต่งหน้านะคะเนทก็จะลงตัวนี้เลยนะคะจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Pantene Serum สารสกัดทับทิมเข้มข้นนะคะคือตัวเนี้ยทุกคนจะลงก่อนแต่งหน้านะคะตัวนี้คือน่าสนใจมากเพราะว่าใช้สารสกัดจากทับทิมตามชื่อเลยนะคะทุกคนคือตัวเนี้ยไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีสารเปลี่ยนสีนะทุกคนก็คือเรียกได้เลยว่าออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่ก็จะหยด หนึ่งถึงสอง หยดนะคะแล้วก็แต้มหน้าจุดทั่วหน้าได้เลยนะตัวนี้นะคะนี่จะใช้เป็นประจำเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะก็คือบอกเลยนะคะเขาจะช่วยในเรื่องจุดด่างดำนะคะผิวไม่สม่ำเสมอนะคะสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะที่หน้านุ่มหน้าจับขึ้นนะคะนี่บอกเลยว่าตัวเนี้ยชุ่มชื้นแบบสุดๆนะคะคนไหนผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะจ๊ะแม่จ๋าแถมราคายังน่ารักนะคะราคาเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเองจ้าถูกมากนะจ๊ะและสั่งซื้อหาซื้อได้สะดวกมากนะจะไปหน้าร้านที่ EVEANDBOY ก็ได้นะคะหรือจะไปที่บิวเทียมก็ได้นะคะและสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้ด้วยนะจ๊ะแม่จ๋า บอกเลยว่าเลิศมากๆจ้ะไปเลยจ้ะเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันเลยจ้า พร้อมยังคะทุกคนที่จะไปดูห้องเนนะคะจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเนเนี่ยก็คือเป็นคนสกปรกพอสมควรเลยแหละนานๆทีจะบอกว่าเก็บห้องนะคะก็คือแบบว่าเออวันนี้ก็คือมีเรื่องมีชัยก็เลยว่าจะมาโชว์ห้องนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวที่แรกกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากที่นอนกันเลยนะคะ คือเนทเป็นคนกลัวผีมากทุกคนก็เลยต้องแบบว่ามีหมีมีตุ๊กตาอะไรเงี้ยมานอนฝั่งเนี้ยหมดเลยเพราะว่าที่นอนเนทมันใหญ่ใช่ไหมคะนี่ก็จะนอนฝั่งนี้แล้วตุ๊กตาก็นอนฝั่งนี้เพื่อแบบว่าไม่ให้ผีมานอนด้วยอะไรเงี้ยทุกคนเพราะว่าเนทกลัวมากนะคะแล้วก็เปิดมานี่เป็นอะไรอุ้ยสกปรกมากอันนี้ไม่ต้องดูนะคะยังไม่ได้จัดเอามาดูฝั่งนี้ดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบ พวกแบบอะไรเขาเรียกอะไรถุงที่ไปทรงไปซื้อมานะคะทุกคนก็จะแบบเอออะไรประมาณนี้ก็เก็บไว้เพราะว่าชอบสะสมนะคะทุกคนไปค่ะไปฝั่งนี้กันเดี๋ยวเราเราจะรีวิวกันทีโซนนะคะฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นแยกกันสองฝั่งใช่ไหมคะฝั่งนี้ก็คือโอ้ยสกปรกเหมือนกันนะคะจะเป็นเสื้อผ้านิดนะคะที่บอกว่าใส่ถ่ายงานนะคะนี่ก็จะเป็นแบบว่าพวกเก็บกล้องเก็บกล้องนะคะแล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะแล้วก็อีกไม่นานเนี่ยคาดว่าเนี่ยน่าจะตายกับสายไฟนะคะเพราะว่าสายไฟเยอะมากนะคะทุกคนคือดูสิสายไฟก็คือเยอะมากนะคะแล้วก็จะมี iPad เครื่องนึงนะคะโทรศัพท์แล้วก็ AirPods แล้วก็นาฬิกานาฬิกาหัวไฟโคมเตียงนะคะเออค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันดีกว่าฝั่งนี้ห้องนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่านี่เลยก็จะเป็นเครื่องสำอางเครื่องสำอางนะคะเปิดมาก็คือเป็นเครื่องสำอางที่แบบว่ายังไม่เคยชงไม่เคยใช้ก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะนี่ก็คือเครื่องสำอางรองรองพื้นที่ไม่เคยใช้ก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะแล้วก็โซนถัดมานะคะก็จะเป็นพวกโทรศัพท์ที่เนยซื้อมาแล้วก็เนยเอามาตั้งไว้เพราะว่าข้างบนไม่รู้จะตั้งอะไรก็เลยตั้งเป็นพวกนี้นะคะแล้วก็จะเป็นพวกน้ำหงน้ำหอมนะคะครีมบำรุงครีมบำรุงที่เนยซื้อมานะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกโลชั่นทาพงทาผิวของนี้นะคะแล้วก็กระเป๋านักเรียนที่เราไม่ได้ไปเรียนเลยจนตอนนี้ฝุ่นขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะฝุ่นขึ้นไม่ไหวแล้วนะคะตอนนี้เพราะไม่ได้ไปเรียนเลยเรียนออนไลน์จ้ะแม่แล้วก็ถัดมานะคะมุมนี้เป็นมุมโปรดของเนทนะคะทุกคนมุมนี้คือมุมโปรดของเนทมากเป็นมุมที่แบบว่าเนทเอาไว้อ่านหนังสือทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ เล่นสอบปากกายางลบอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเราลืมรีวิวตรงนี้ไปปะทุกคนเราลืมรีวิวตรงนี้ไปนะคะเดี๋ยวเรามารีวิวตรงนี้กันก่อนตรงนี้เปิดมา อันนี้นะคะก็จะเป็นสร้อยคงสร้อยคอต่างหงต่างหูของนี้นะคะทุกคนคือเนี่ยเป็นคนมีสร้อยเยอะมากแบบอลังการดาวล้านแปดดวงแล้วก็พวกกงพวกกิบนี้อะไรเยอะมากเนี่ยอะไรเงี้ยต่างหงต่างหูนะคะน่ารัก feel feel นะคะก็จะมีประมาณนี้แล้วก็เป็นมุมโปรดของนี้ที่เน็ตบอกไปนะคะก็จะเป็นมีอะไรมีปากกาที่เน็ตเอาไว้เขียนนะคะแบบเอาไว้เขียนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะว่าเราก็นั่งตรงเนี้ยมันแบบมันเหมือนแบบ feel เช้าๆตื่นมาจิบกาแฟแล้วก็นั่งอ่านหนังสืออะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้ทำนะอันนี้ก็จะเป็นปากกาสีที่เน็ตซื้อมานะคะมาตั้งไว้ตรงนี้นะคะจะได้สะดวกในการเขียนการเรียนอันนี้ก็จะเป็น feel แบบน่ารักน่ารักอันนี้ก็เป็นมาริโมะที่เน็ตเลี้ยงนะคะนี่เห็นไหมทุกคนมาริโมะน้องมาน้องมาน้องมาริโมะที่เน็ตเลี้ยงนะคะน่ารักมากนะคะเออแล้วก็เป็นโคมไฟอันนี้ก็เป็นของตกแต่งนะคะแล้วก็เป็นคนสวยอีกแล้วจ้านี่ก็คือเน็ตเองนะจ้าเป็นรูปเน็ตเองนะจ๊ะและอันนี้ก็จะเป็นพวกฮอร์โมนฮอร์โมนที่เน็ตกินนะคะกูตรงกูต้าต่างนะแม่นะอันนี้ก็จะเป็นขนมขนมกลางคืนที่แบบว่าต้องมีไว้เลยต้องมีการน้ำร้อนไว้หนึ่งนะคะแล้วก็พวกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคือกลางคืนเนี่ยจะเป็นคนหิวกลางคืนมากนะคะก็เลยต้องมีติดห้องไว้นิดนึงนะจ๊ะแม่ แล้วก็อันนี้นะคะทุกคนเน็ตมีเป็นเขาเรียกว่าทรงหนังสือที่เน็ตเอาไว้เรียนนะคะจัดกระโปรงจัดกระเป๋านะคะนั่นก็จะเป็นพวกแบบสีอะไรต่างๆก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็นี่เป็น ทำลงทำเล็บอันนี้ก็จะเป็นถุงสีนะคะอันนี้ก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนนะแล้วก็มีพรมนะคะเอาไว้นั่งนะคะเอ้ยเอาไว้เอาไว้เขาเรียกอะไรวะเอาเท้าไว้แบบพิงๆอ่ะแม่มันนุ่มดีนะคะแล้วก็เป็นถังขยะนะคะอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะคะแต่ว่ากระเป๋านี้ก็ไม่ได้มีแบรนด์เนมนะคะทุกคนก็คือเป็นกระเป๋าแบบกิงกองสารน้องกองแก๊งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออ feel แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้นะคะนี่จะเป็นอะไรแบบนี้เลยทุกคนเนี่ยได้กลิ่นไหม้อ่ะหรือห้องห้องเน็ตไฟไหม้แล้วก็นี่เลยค่ะทุกคนเป็นไวเน็ตไลฟ์สดนะคะทำคงทำคลิปก็คือจะอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมคะนี่ก็คือจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะนี่ก็จะแบบว่าทุกอย่างเวลาคือจริงๆห้องนอนนี้อะทุกคนก็คือแบบว่าเป็นทั้งห้องนอนนะคะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบสตูดิโอไปด้วยก็ได้เพราะว่าทุกอย่างก็คืออยู่ในนี้หมดเลยนะนี่ก็จะหามุมเปลี่ยนมุมบ้างอะไรเงี้ยนะคะเออทุกคนก็รอดูคลิปกันว่ายังไงไลฟ์สดยังไงก็ไปติดตามที่เพจได้นะคะเออแล้วก็เป็นพวกเครื่องสำอางเครื่องสำอางและนี่จ้ะที่เราเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้นะจ๊ะแม่จ้ะที่เราเพิ่งใช้ไปเนาะอันนี้ก็เป็นพวกแปรงนะคะเป็นเอออะไรอย่างงี้ต่างๆแล้วก็เป็นพวกลิปพวกติดขนตานู่นนี่นั่นเป็นลิปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออคอนซีลงคอนซีลเลอร์อะไรประมาณนี้นะทุกคนคือเฮ้ยทุกคนเนี่ยได้กลิ่นไหมจริงๆนะ ชีไหมหรอ ว้ายแม่กาน้ำร้อนไหมจริงเหรอ ว้ายว้ายได้ยินเสียงไหมแม่ได้ยินเสียงไหม ว้าย ว้าย อุทาหรณ์สอนใจนะคะคือเนทเป็นคนเสียบกาน้ำร้อนไว้ทุกคนแล้วทีเนี้ยไม่น่าจะไปมือไปโดนมันเมื่อกี้เพราะว่าอันนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ร้อนแล้วแบบ น้ำก็หยดลงไปไว้ไม่เป็นไรวางวางชีไว้ตรงนั้นนะคะเออแล้วก็เดี๋ยวเนทจะมารีวิวตรงนี้อันนี้ก็เป็นมุมโปรดของเนทเหมือนกันนะคะก็จะเป็นตรงนี้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็น feel แบบว่ารองเท้าคู่โปรดที่เนทชอบใส่อะไรอย่างนี้นะคะก็คือจะอยู่อยู่ในนี้หมดเลยนะคะเออเป็นรองเท้าตรงรองเท้าแตะอุ้ยหนักมากรองเท้าอะไรเนี่ยอ่ะทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะเออ โอเคการถ่ายคลิปคนเดียวมันก็จะเหนื่อยแบบนี้หน่อยนะทุกคนแล้วก็มีพัดลมนะคะแล้วก็นี่เป็นรองทงรองเท้าต่างๆที่เนทแบบซื้อมาแล้วก็ชอบใส่นะคะแล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นพวกหมวกพวกกระเป๋าพวกอะไรต่างๆที่ผมอะไรอยู่รวมกันหมดเลยนะคะที่ดัดผมมาม่าที่ไดผมอะไรก็อยู่ในนี้หมดเลยกระโปรงกระเป๋าหมวกนะคะอยู่ในนี้หมดเลย และทุกคนชอบถามเน็ตว่าน้องเนทซื้อคอนแทคมาเยอะขนาดไหนเยอะขนาดนี้เลยค่ะเนทเป็นคนใส่คอนแทคเยอะมากนะคะทุกคนนี่เป็นคอนแทคแบบนู่นนี่นั่นมีหมดเลยนะคะเอออันนี้ก็เป็นพวกแบบว่าต่างๆสำลงสำลีอะไรเงี้ยที่ซื้อมายังไม่ได้ใช้นะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกวิกนะคะกุวิกของเนทนะคะจริงๆมีเยอะกว่านี้นะทุกคนอันนี้คือเนทเอาที่แบบเนทใส่จริงๆอ่ะมาไว้ในนี้นะคะก็จะมีอยู่ไม่กี่อันนะคะในนี้ก็มีผมสั้นผมยาวสั้นกลางผมขาวอะไรเงี้ยทุกคนถามไปนะคะลุกในจีไปติดตามได้ก็จะมีประมาณนี้ผมแดงเอออะไรประมาณนี้นะคะเออประมาณนี้นะคะทุกคนก็คือ บอกเลยว่าคลิปนี้หอบกันเลยทีเดียวนะแม่นะคือพูดจริงๆว่าหอบเลยเพราะว่าเนทอะไม่ค่อยได้มาทำคลิปแบบนี้ทุกคนแต่พอทำอะมันก็สนุกนะคะเนทอยากจะบอกว่าสนุกมากจริงๆอยาก เหนื่อยแป๊บนึงนะทุกคนพูดไม่รู้เรื่องสลวน โอเคนี่นะคะทุกคนก็คือห้องของเนททั้งหมดนะคะก็ได้รีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะจ๊ะแม่จ๋าเนาะก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะใครดูใน Facebook ก็ฝากกดกดหัวใจคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์แล้วกันนะคะแล้วก็อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ Snail White Panelly นะคะแล้วก็ Purely นะคะฝากไว้ด้วยแม่อันนี้เลิศเลิศจริงๆนะคะเลิศมากนะคะปังปุปังปุแม่รู้จักไหมโอเคนะทุกคนก็ราวๆเนทก็จะมีประมาณนี้นะส่วนใครอยากให้เนททำคลิปอะไรก็สามารถบอกได้เลยนะคะไว้ว่างๆเดี๋ยวเนทจะทำให้นะสำหรับคลิปนี้เนทต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย